มาเริ่มนะ ค่ะ ขั้นตอนที่2การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีรายละเอียด ดังนี้นะคะเราจะพูดนำเสนอไปทีละบท นะคะ ก็อย่างที่กล่าวทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าแผนที่ ท่านผอ.ท่านผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องจัดทำให้มีความสมบูรณ์และสอดคล้องกับ สภาพของโรงเรียนความต้องการจำเป็นนั่นก็จะมีแผนอยู่2แผนในระดับโรงเรียนคือแผนพัฒนาการจัดการศึกษา กับแผนปฏิบัติการประจำปีค่ะ แผนพัฒนาการจัดการศึกษา ได้นำเสนอไป7บทนะคะ เพื่อนำสู่การปฏิบัติ การปฏิบัติของแผนพัฒนาการ จัดการศึกษาจะต้องมาสู่แผนปฏิบัติการประจำปีสมมุติเราทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาในระยะเวลา4ปีเราก็ต้องมา รวบรวมความสำเร็จตั้งแต่แผนปฏิบัติการปีที่1แผนปฏิบัติการปีที่2ที่3ที่4แล้วก็จนสรุปว่าแผนพัฒนาการจัดการศึกษาเราสำเร็จหรือไม่ แผนปฏิบัติการประจำปีเขียนให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และนำเสนอเป็นรายบทอย่างดังนี้นะคะ 1 ข้อมูลสถานศึกษาเช่นเดียวกับแผนปฏิบัติการแผนพัฒนาการจัดการศึกษานะคะก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ ข้อมูลทั่วไป วิสัยทัศน์ พันธกิจสภาพปัจจุบันของโรงเรียนผลการประเมินภายในภายนอกการวิเคราะห์ตามตัวชี้วัด PA ในข้อ 1.4 1.4 1.5 และ 1.6 เมื่อก่อนเราจะเขียนแยกย่อยแบบนี้ขอให้ท่านประมวลนะคะประมวลสังเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอตามที่เป็นกรอบการพัฒนาของโรงเรียนนะคะ จะมาหยุดแค่ 1.4 1.5 1.6 นะคะก็มาปรับเป็น 1.4.1 เรามาเขียนใหม่เป็นว่าคุณภาพด้านผู้เรียนนะคะด้านคุณภาพผู้เรียน จะมีมิติไหนบ้างที่เราจะ มานำเสนอตรงนี้เป็นความเหมาะสมของโรงเรียนของผู้บริหารเองที่จะมาจัดการทำถ้าเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับโรงเรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ผลการทดสอบระดับชาติ แล้วก็ไปรางวัลความสำเร็จนำเสนอได้หมดด้านคุณภาพผู้เรียนเมื่อด้านคุณภาพผู้เรียนเสร็จก็จะเป็นด้านของการบริหารจัดการนะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างที่เราจะมานำเสนอให้เห็นสภาพปัจจุบันนะคะของปีที่ผ่านมา และก็มาด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญการจัดการเรียนรู้เชิงรุกการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นต้นมารายงานใน 1.4.3 นะคะ 3 หัวข้อย่อยเป็นเรื่องสำคัญมากให้ประมวลมาจากตั้งแต่เราทำเมื่อก่อนว่าเป็น 1.4 1.5 ที่เราสรุปผลเป็นการไม่ได้สังเคราะห์ข้อมูลนะคะตรงนี้หมายเหตุด้วย เพื่อเป็นให้เห็นว่า pre-test นะคะเป็นข้อมูลก่อนพัฒนา เป็น pre นะคะ โอเคนะคะต่อไปจะขึ้นบทที่2บทที่2ก็จะเชื่อมโยงกับบทที่3จากแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่เรานำเสนอไปใน ช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีบทนำ ก็เป็นความนำหน่อยนึงว่า บทที่2จะเป็นทิศทางการพัฒนาที่มาจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม วิเคราะห์ภายนอกภายในให้เห็นสภาพของโรงเรียนจากนั้นนี่ถ้าเป็นในภาพรวมของระดับโรงเรียนเราก็วิเคราะห์แค่นี้ค่ะสภาพแวดล้อมภายนอกภายในโดยการ SWOT analysis แต่ถ้าเรามองไปทั้งงาน4งานภาระงานจะเยอะเราก็วิเคราะห์ SWOT analysis นะคะวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคเหมือนกันจากนั้นเราจะใช้ Need Assessment มาช่วยว่าเราจะเอางานใดขึ้นมาเป็นอันดับแรกเช่นถ้างานด้านวิชาการเราจัด priority จัด need assessment แล้วว่าเราจะเอาเรื่องหลักสูตรขึ้นมาก่อนก็ได้ตามด้วยโครงการยุทธศาสตร์ผลสัมฤทธิ์อะไรแบบนี้ค่ะนี่คือการใช้ SWOT analysis ร่วมกับ need assessment นะคะ เรานำเสนอในบทที่2สอดคล้องกับบทที่3ของแผนพัฒน์เลยนะคะวิสัยทัศน์พันธกิจเหล่านี้ตรงกัน <coughs> ถ้าไม่ตรงกันอยากเปลี่ยนใหม่ ทำอย่างไรคะ ต่อฝากไว้ตรงนี้ด้วยว่าให้ไปเป็นแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่เป็นฉบับปรับปรุงขึ้นมาค่ะ แผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะเวลามันยาว3 ปี 4 ปี 5 ปีเรามีการปรับมีการเปลี่ยนระหว่างทางได้นะคะ ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ตลอด อย่างเนี้ยดิฉันเอาข้อมูลเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับเครือข่ายก็จะได้ วิสัยทัศน์ที่เกี่ยวกับชายฝั่งอย่างนี้นะคะมันจะมีความเป็น อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของสถานศึกษาเนี่ยวิสัยทัศน์อ่ะมันต้องมองแล้วเดาออกได้ด้วยว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะคะ ต่อไปพันธกิจพันธกิจก็คือภารกิจที่นำไปสู่ วิสัยทัศน์นั้นได้สำเร็จนะคะ ส่วนรายละเอียดการเริ่มต้นว่าจะเขียนสิ่งใดก่อน เขียนสิ่งใดหลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจากที่นำเสนอก็คือเราวิเคราะห์ SWOT analysis ก่อน เราวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมภายนอกภายใน เราได้ กลยุทธ์ขึ้นมา เราจากกลยุทธ์เราเขียนวิธีการดำเนินการ ตรงเนี้ยจะกรุ๊ปมาเป็นพันธกิจ แล้วพอเป็นพันธกิจเสร็จ เราไปมองความสำเร็จหลังจากที่เราวิเคราะห์ เราก็จะได้ วิสัยทัศน์ทีหลัง แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งเราก็ใช้วิธีการประเมินโดยองค์รวมการมองความสำเร็จของสถานศึกษา โดยการคิดวิสัยทัศน์ก่อนก็ได้ นะคะ จะมีหลายทฤษฎีที่ในการทำถ้าว่าใครจะยึดทฤษฎีไหนก็เดินไปไม่มีความผิดว่าพันธกิจจะเกิดก่อนวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์จะเกิดก่อนพันธกิจ มันไม่ใช่ที่จะต้องมาเถียงกันว่าอะไรใช่ไม่ใช่ แต่ให้รู้ว่าถ้าพันธกิจเหล่านี้เกิดวิสัยทัศน์เหล่านั้น ถ้าพันธกิจเหล่านี้แน่นอนมันต้องไปสอดคล้องกับวิธีการดำเนินการของกลยุทธ์นะคะ มองไปมองมาแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันในเชิงปฏิบัตินั่นคือใช่ค่ะ ต่อไปเป้าประสงค์ก็ถ้าเรามีพันธกิจเนี่ยเราจะให้เกิดเป้าประสงค์อย่างไรในเชิงปริมาณและเชิงปริมาตรถ้างั้นเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ คือเป้าเนี่ยมันต้องมีให้เห็นเป็นตัวเลขในเชิงปริมาณและเห็นคุณภาพในเชิงคุณภาพนั่นแหละนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับข้อพันธกิจด้วย ส่วนอัตลักษณ์กับเอกลักษณ์ก็เมื่อก่อนนะเราจะมีมาตรฐานเลยว่ามาตรฐานด้านอัตลักษณ์ ขณะนี้ทางสถานศึกษาจะทำก็ได้นะคะ มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าไม่มีตัว ไม่มีมาตรฐานใดหรือว่าประเด็นพิจารณาใดที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ปรากฏเราเพิ่มได้ค่ะ <coughs> แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในมาตรฐานด้านผู้เรียนของโรงเรียนนะคะ
ไอ้ไม่มันไปยากมา
เช่
ผมซิ
นอัตลักษณ์ด้านดนตรีอย่างนี้ค่ะ ก็จะเกิดที่คุณภาพของผู้เรียนที่ประเด็นพิจารณาแล้ว แต่ถ้าไม่เกิดตั้งได้นะคะ อัตลักษณ์ ส่วนเอกลักษณ์เป็นภาพรวมของโรงเรียนว่าโรงเรียนเนี้ยมีเอกลักษณ์อะไร เช่นถ้าโรงเรียนทางชายฝั่งก็เป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐกิจด้านชายฝั่งจะเห็นว่ามีมุมหนึ่งหรือว่ามีเข้าไปถึงเราเห็นในโรงเรียนอ่ะเขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะคะ ต่อไป ในเรื่องของกลยุทธ์เราก็หยิบมาจากการวิเคราะห์ในครั้งแรกในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แต่ในปี11เราก็ต้องมาทำอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะทุกท่านได้ยินตรงนี้มาทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นว่าปีที่ผ่านมานะจะตรงกับแผนพัฒเลย อาจจะใช่ 100% เพราะว่าปีนั้นทำแผนพัฒและแผนปฏิบัติการประจำปีแต่พอมาปีต่อมาข้อมูลมันเปลี่ยน เราก็ต้องมาวิเคราะห์และก็จัดให้เห็นว่าโรงเรียน วัดท่าแพเนี่ยนะโดยภาพรวมแล้ว โดยภาพรวมแล้วอยู่ในกลยุทธ์ประเภทไหน ถ้าเป็น SO แสดงว่ามีทั้งจุดแข็งภายในและโอกาสจากภายนอกที่จะบริหารก็คือเห็นเลยว่ารูปไข่ รูปที่เราเขียนกราฟค่ะรูปไข่อยู่ในตกอยู่ใน SO อย่างเนี้ยค่ะ มันจะเห็นในภาพรวมแล้วก็รายย่อยของแต่ละงานแต่ละฝ่ายงานอยากให้วิเคราะห์ให้เห็นด้วยนะคะไปเลยงานวิชาการอยู่ในไหน ถ้าสมมุติว่างานวิชาการอยู่ตรงไหนถ้างานวิชาการของเรามีครูน้อย ครูจบไม่ได้จบตรงเอกหลักอย่างเนี้ยคณิตอังกฤษไทย อย่างเนี้ยค่ะเราอาจจะไม่ได้เป็น SO อาจจะเป็นการอยู่ในการพัฒนางานวิชาการเราอาจจะอยู่ใน WT ก็ได้นะคะ WT เลยมีทั้งจุดอ่อน มีทั้งจุดอ่อนและมีทั้งอุปสรรค ที่อุปสรรคใช่ค่ะอาจจะมีทั้งจุดอ่อนและอุปสรรค นะคะ ต่อไปการที่เราจะต้องมี 2.7 สำคัญมากในปีการศึกษา 11 กลยุทธ์ของกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ชาติอาจจะไม่เปลี่ยนแผนการศึกษาชาติยังไม่เปลี่ยนแต่นโยบายกระทรวงศึกษาธิการนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของเขตพื้นที่เปลี่ยนในส่วนนี้อยากให้มานำเสนอในการที่จะ สังเคราะห์ด้วยนะคะไม่ใช่ยกมาใส่ปื้นปื้นหน้าหน้าเจ็ดหน้าไม่ใช่ค่ะให้มาสังเคราะห์ ตามมิติที่เราอยากจะนำเสนอเช่นเราเน้นมิติด้านคุณภาพผู้เรียนมิติด้านบริหารจัดการมิติด้านการจัดการเรียนรู้การจัดประสบการณ์เราก็มานำเสนอเลยว่าจากการสังเคราะห์เหล่านี้มาเป็นด้านผู้เรียนเป็นอย่างนี้นะด้านการจัดการเรียนรู้มีปรับมีเปลี่ยน เป็นแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าใครจะ รีวิวเป็นค่ะงานวิชาการงานการเงินงบประมาณก็ได้เหมือนกันแต่บางครั้งมันอาจจะไม่สอดคล้องไปก็ได้ในความรู้สึกของตัวดิฉันเองมีความรู้สึกว่าน่าจะไล่ไปเป็น คุณภาพด้านผู้เรียนคุณภาพด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพด้านการบริหารด้านการโรงเรียนชุมชนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไม่ได้เรารายงาน PA หรือว่าเรารายงานผล จากที่เราทำงานอ่ะส่วนใหญ่เราก็จะนำเสนอในมิติอย่างนี้นะคะ ต่อไปบทที่ 3 แผนงานโครงการกิจกรรมและงบประมาณ ถ้าเรามองเราก็จะอิงในบทที่ 4 ในบทที่ 4 หรือเนี่ยที่เป็นโครงการเนี่ยค่ะในแผนพัฒน์เราก็ไปดูนะคะ เราก็ยกบทนั้นล่ะ ยกบทนั้นแล้วก็มาแตกออกให้เห็นว่า โครงการเราอ่ะสอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาหรือไม่ บางโครงการไม่มีในแผนพัฒนาการจัดการศึกษาก็ไม่เป็นไร ถ้ามันเป็นแค่งานย่อย แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่มันควรจะบรรจุไว้ในให้ครอบคลุมนะคะ ให้ครอบคลุมไว้ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา เราก็ไปปรับแก้ได้เหมือนกันนะคะ การทำงานไปความคมชัดมันมากขึ้น เราสามารถปรับปรุงแก้ไขงานเราได้ตลอด แต่ว่าเราต้องใช้หลักการมีส่วนร่วมนะคะ แผนพัฒน์แผนประจำปีต้องผ่านคณะกรรมการการศึกษาของโรงเรียนนะคะ ตามนี้ โครงการก็จะส่วนใหญ่ก็จะแยกเป็น งานวิชาการงานงบประมาณนะคะ เนื่องจากว่าการบริหารงานของเราอะเราตัดงบประมาณเป็นงานแบบนี้ เราจัดงานตัดงบประมาณเป็น4งานนะน้องปูนะ พิธีกรก็คืองานวิชาการเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเยอะ ดังนั้นการจัดทำแผนงบประมาณเลยเน้นตามงาน4งานนะคะ โครงการก็เช่นกันจะได้ตัดงบ ได้ง่ายตามระบบของการใช้เงินตามระเบียบการใช้เงินนะคะ ทีนี้ลงมาเรื่องการเขียนโครงการหน่อยนึงจากประสบการณ์นะคะ ที่ว่าไปอ่านแผนประจำปีของโรงเรียนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นโครงการต่อเนื่อง พอเป็นโครงการต่อเนื่อง เราก็จะเขียน ย่อหน้าที่1ส่วนใหญ่ก็จะเขียนทฤษฎีหมดเลย ย่อหน้าที่1ถูกแล้ว เขียนทฤษฎีถูก ก็คือเขียนหลักการ เขียนทฤษฎีเกี่ยวกับที่จะมาทำโครงการเนี้ย อย่างนี้ก็คือการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้วยการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยการสอนเชิงรุกแบบนี้ค่ะ เราก็ยกมาถูกต้องแล้วด้วยการ PLC ทำให้ครูสอนดีคุณภาพผู้เรียนสูง ย่อหน้าที่1โอเค ส่วนใหญ่มีหมดเลย แต่พอย่อหน้าที่2ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเขียน ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้3เส้นเลยนะคะ ว่าถ้าเมื่อไหร่เราไม่เขียนแบบนี้แสดงว่าการทำงานเราไม่ได้เป็น PDCA นะคะ PDCA ต้องเป็นวงล้อที่สูงขึ้นแบบขั้นบันได ปีนี้คุณภาพอยู่แค่วงล้ออยู่ที่พื้นอย่างนี้ค่ะ ปีหน้าต้องขึ้นไปที่บันไดขั้น1ขั้น2ค่ะ มันต้องกลิ้งไป PDCA ต้องขึ้นข้างบน จึงจะต้องใช้เบสไลน์ที่มาจากการพัฒนาในปีที่ผ่านมา ต้องมีย่อหน้าที่2นะคะ ไปปรับปรุงในส่วนนี้แล้วมีย่อหน้าที่3ก็คือเรารีวิวว่า เมื่อเกิดปัญหาดังกล่าวแล้วเพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะเช่นอันเนี้ยใช้กระบวนการ PLC Open Class แบบเนี้ยค่ะนี่คือเป็นแนวคิดที่มาจากการสังเคราะห์งานวิจัยหลายๆเรื่องแล้วดิฉันเห็นว่าเรื่องไอ้ตัวเนี้ยเหมาะสมแล้วก็เป็นโครงการที่โรงเรียนควรนำไปใช้ในการทำโครงการนิเทศได้ด้วยนะคะ ต่อไปบทที่4เป็นการกำกับติดตามประเมินนะคะเรื่องนี้สำคัญมากแม้แต่ในระบบประกันมันก็จะมีการติดตามประเมินทำไมต้องติดตามล่ะเรื่องโครงการอ่ะต้องไปกำกับไงคะไปกำกับให้มีการดำเนินงานเราก็ต้องมีการทำแผนนี้ไว้ด้วยค่ะในบทที่4เราทำตารางเลยว่าโครงการเนี้ยมันมีวิธีการติดตามอย่างไรนะคะ ติดตามและประเมินอย่างไรใครเป็นผู้ติดตามและเจ้าของโครงการก็จะต้องรายงานผลด้วยคนที่ไปติดตามก็ต้องรายงานผลด้วยถ้าเป็นเขตพื้นที่ก็จะเป็นหน้าที่ของงานฝ่ายแผนนะน้องปูนะติดตามการดำเนินโครงการให้รายงานแต่ละไตรมาสนะคะก็ประมาณนั้น แต่ถ้าที่โรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนิเทศภายใน สุดท้ายแผนปฏิบัติการประจำปีต้องมีการให้ความเห็นชอบนะคะให้ความเห็นชอบ
ได้
โดยคณะกรรมการสถานศึกษา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจอดกันตรงไหนอะ
4.3 หัวข้อนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีในแผนปฏิบัติการ ประจำปีนะคะนั่นก็คือแผนการสะท้อนผลและปรับปรุงแผนค่ะ สำคัญมากนะคะท่านผอ.คะแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะเช่นเดียวกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาแผนพัฒนาการจัดการศึกษาจะนำแผนไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรแผนพัฒนาการจัดการศึกษามันยาว4ปีไงช็อตที่1ปีที่1ช็อต2ปี2มันก็เลยสำคัญแต่พอเป็นแผนปฏิบัติการประจำปีบางครั้งเราทำแผนปฏิบัติการประจำปีเราทำให้มีโครงการเพื่อดำเนินการแต่เราไม่มีการ ติดตามสรุปผลออกมาให้ชัดและไม่มีการสะท้อนผลและปรับปรุงแผนในปีนั้นท่านมองเห็นความสำเร็จของแผนพัฒนาการจัดการศึกษามองเห็นไหมถ้าเราไม่มีจุดนี้จริงไหมคะดังนั้นในปีหนึ่งของการทำแผนปฏิบัติการประจำปีต้องมีตัวนี้ค่ะตัวนี้ ต้องมีข้อ ที่บทที่4และข้อ 4.3 นะคะ เพื่อให้มองเห็นความสำเร็จไปรวบรวมเป็นแผนพัฒนาการจัดการศึกษาได้ภาคผนวกของแผนปฏิบัติการประจำปีแน่นอนค่ะ อย่างน้อยต้องมีแบบฟอร์มคำสั่ง มีแบบฟอร์มการเขียนโครงการ มีแบบสอบถาม checklist ของการประเมินการติดตาม เหล่านี้ไม่แนะนำให้ใส่ในท้ายเล่ม เดี๋ยวมันจะหนา ให้ใส่เป็นลิงก์ URL ที่เก็บข้อมูลไว้ใน Google Drive ของโรงเรียน และให้เป็น QR code ค่ะ ค่ะ ชัดเจนไหมคะ พอจะรีวิวได้ไหม ไม่ได้แนะนำเกี่ยวกับว่าเขียนอย่างไร วันนี้เรามาทบทวนนะคะ เรามาทบทวนว่ามีแบบนี้แล้วยังนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นของการสนทนาซักถามเพื่อให้แผนปฏิบัติการประจำปีของเรามีโครงการที่ เห็น การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และ ให้เห็นชัดกว่านั้นคือแผนประจำปีแต่ละปีให้มีการสรุปความสำเร็จของแผนพัฒในแต่ละปี ถ้านำรายงานผลการดำเนินงานของแผนประจำปีแต่ละปี สามารถไปตอบแผนพัฒนาการจัดการศึกษาได้ ในสำหรับตัวเองแผนพัฒนาการจัดการศึกษาไม่อยากให้เกิน3 ปี ไม่อยากให้เกิน4 ปีเลยนะคะ ค่ะ สแกน QR code ค่ะ ซักถามค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะในส่วนของ การ ขั้นที่2การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะ ท่านใดมีประเด็นข้อสงสัยข้อซักถามเพิ่มเติมไหมคะ?